ค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก่อนจะมีการสอบเก็บคะแนนเรื่องเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ คุณครูก็จะมาสรุปให้คร่าวๆนิดนึงนะคะ ค่ะสำหรับอันแรกเลยก็คงจะเป็นเซลล์พืชนะคะ ซึ่งนักเรียนก็คงจะได้เห็นรูปร่างของเซลล์พืชนะคะว่า จะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะ ส่วนประกอบของเซลล์พืชที่แตกต่างจากเซลล์สัตว์ก็คงจะเป็นคลอโรพลาสต์นะคะที่เป็น ส่วนที่บรรจุสารสีเขียวไว้หรือว่าเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์นั่นเองนะคะ สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งกับเซลล์สัตว์นะคะก็คือผนังเซลล์นะคะ เซลล์สัตว์จะไม่มีผนังเซลล์นะคะนักเรียน ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนประกอบของเซลล์สัตว์นะคะ นักเรียนก็จะสังเกตได้ว่าเซลล์สัตว์จะมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบภายในอื่นๆก็จะคล้ายๆกับเซลล์พืชนะคะ อย่างที่คุณครูบอกไว้ก็คือจะแตกต่างกันตรงที่ในส่วนของผนังเซลล์แล้วก็คลอโรพลาสต์นะคะ ค่ะสำหรับหน้าที่ของส่วนประกอบแต่ละส่วนของเซลล์นะคะ มีหน้าที่ยังไงบ้าง เดี๋ยวคุณครูก็อาจจะ เล่าจะกล่าวให้ฟังนะคะ อะอย่างแรกเลยก็คือไซโทพลาซึมนะคะ ก็คือจะเป็นส่วนที่อยู่นอกเหนือจากนิวเคลียสนะคะ คือจะมีออร์แกเนลต่างๆอยู่มากมายนะคะ ส่วนที่สองก็คือจะเป็นไรโบโซมนะคะ มีหน้าที่สังเคราะห์โปรตีนค่ะ ต่อไปนะคะไมโทคอนเดรียนะคะ เป็นแหล่งสะสมพลังงานภายในเซลล์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นไซโทสเกเลตันนะคะ จะเป็น ที่ค้ำจุนรูปร่างของเซลล์นะคะ แล้วก็ไลโซโซม เป็นผู้ขนส่งเอนไซม์นะคะ Golgi body เป็นแหล่งรวบรวมแล้วก็บรรจุขนส่งสารอาหารนะคะเซนทริโอลที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการแบ่งเซลล์แวคิวโอลเป็นถุงบรรจุสารนะคะพลาสติดเป็น มีสารที่ทำให้เกิดสีต่างๆภายในเซลล์นิวเคลียสก็อย่างที่ครูกล่าวเล่าให้ฟังแล้วก็คือเป็น หน่วยที่บรรจุสารพันธุกรรมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ มีหน้าที่ควบคุมการผ่านและเข้าเข้าออกของสาร ต่อมา endoplasmic reticulum นะคะ เป็นโรงงานผลิตแล้วก็ลำเลียงสารอาหารภายในเซลล์ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าที่ของส่วนประกอบคร่าวๆที่นักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะ ที่จะต้องรู้จริงๆแล้วจะมีส่วนประกอบภายในเซลล์จะมีมากกว่านี้อีกนะคะค่ะ คุณครูก็จะต้องขอจบเรื่องเซลล์พืชแล้วก็เซลล์สัตว์ไว้แค่นี้นะคะ หากใครมีคำถามหรือก็มีข้อสงสัยใดๆไม่ต้องอายนะคะ ทักเข้ามาได้เลยในกลุ่มหรือว่าในแชทส่วนตัวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวคุณครูจะมาแจ้งให้ทราบหลังงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียน สวัสดีค่ะ